สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุญชวนประไพพานิชผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านปะลันตำบลปงน้อยอำเภอหลวงจังหวัดเชียงราย ในการส่งเสริมปลูกผักสวนครัวให้กับชุมชนในหมู่บ้าน เพื่อสร้างความมั่นคงและลดรายจ่าย ของครัวเรือนในหมู่บ้านของหมู่บ้านปะลัน ครับผมเดี๋ยวจะพาไปชม เดี๋ยวจะพาไปดูการปลูกผักสวนครัว แต่ละหลังคาเรือนครับผม นี่เป็นผักต้นหอมหอมบัวนะครับ เป็นผักต้นหอมบัว ตัวนี้จะเป็น สะเพราครับ นี่จะเป็นสะเพรา ก็จะเป็นหอมบัวมา แล้วก็เป็นสะเพรา มาด้านนี้ มาด้านนี้ก็จะเป็น ข้าวตอง จากข้าวตองก็เป็น ผักนางรัก นะครับ ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าผักอีตู ไม่เก่งเขาจะเรียกว่าภาษากลางว่านางรัก นี่จะเป็น ผักกระแยงนะครับผักภาษาอีสานเขาจะเรียกผักกระแยง ผักตัวนี้เขาจะใส่ ว่าจะเป็นแกงหน่อหรือว่าจะเป็นหมกปลานะครับจะกินจะรสชาติจะขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นหอมบัวนะครับ แต่ส่วนผักกาด ก็จะอยู่ด้านหลัง อีกหลายๆบ้านนะครับทุกหลังคาเรือนเขาจะปลูกผัก สวนครัวเพื่อ ไว้ดำรงชีวิตสร้างความมั่นคง และลดรายจ่ายของครัวเรือนทุกหลังคาเรือนนะครับ ในหมู่บ้านปะลัน ครับผม
สวัสดีครับ ผม นายนิกรทองคำนะครับ รักษาการพนักงานอำเภอดอยหลวง วันนี้เรามาเยี่ยมหมู่บ้าน ป่าลันหมู่ที่ 5 ตำบลปงน้อยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ แล้วก็วันนี้มาพบกับคุณพี่
รุ่งอรุณชัยศรีหาค่ะ
พี่รุ่งอรุณนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชม เส้นทางนะครับที่มีพืชผักผลไม้นะครับที่ชาวบ้านร่วมกันปลูกนะครับสองข้างทางนะครับ มีหลายซอยด้วยกันนะครับ แต่วันนี้พี่รุ่งอรุณนะครับ
ค่ะ
จะแนะนำซอย 4 นะครับ ซอยที่พี่รุ่งอรุณอยู่ในละแวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมแปลงพืชผักสวนครัวของพี่รุ่งอรุณครับครับ
บริเวณตรงนี้นะคะจะไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ส่วนมากจะใช้ปุ๋ยคอก ก็คือจะทำให้เป็นต้นแบบของชุมชนด้วยนะคะ ก็อย่างทุกอย่างที่ปลูกทุกอย่างที่กิน ต้องบอกว่าปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ โดยเฉพาะพืชผักที่เขาเรียกว่าผักประจำบ้าน ต้นหอมอะไรต่างๆ ก็คือต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนต้องปลูกอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วพริกจะขาดไม่ได้นะคะ พริกมะเขือแล้วก็โหระพานะคะ จะมะนาวหนึ่งต้นหนึ่งครอบครัวเนี่ยอันที่จริงอ่ะมีมะนาวแค่หนึ่งต้นก็คือพอกินพอใช้แล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีพื้นที่เนี่ยอย่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะปลูกในกระถางยางรถยนต์นะคะยางรถยนต์ซึ่งปลูกมาได้หลายปีแล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่รุ่งอรุณชัยสิงหานะครับ ที่ได้ให้พวกเราทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอยหลวงนะครับ ลงมาเยี่ยมเยือนแล้วก็ลงมาดูในเรื่องของเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบ้าน แล้วก็รั้วบ้านนอกบ้านนะครับ มีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ที่น่าจะค้นหาแล้วก็น่าจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ทางทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอยหลวง ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ